ถัดมานะครับก็เป็นเทคนิคในการ ดูลู่เข้าลู่ออกนะครับ อาจจะไม่ได้ช่วยในการหาค่าของ improper integral โดยตรงนะครับ แต่ว่า ใช้ในการเช็คนะครับว่าตัวไหนลู่เข้าลู่ออกนะครับ ก็เป็นเทคนิคในการเปรียบเทียบนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g นะครับ ซึ่งทั้งสองฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่อง โดยที่ f(x) มากกว่าหรือเท่ากับ gx มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ a นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง infinity ของ f(x) dx นะครับลู่เข้า แล้วเราจะได้ว่าอินทิเกรตของ a จนถึง infinity ของ gx dx เนี่ยนะครับ จะต้องลู่เข้าด้วย แต่ถ้าเกิดว่า อินทิเกรตของ gx dx นะครับ ตั้งแต่ a จนถึง infinity นะครับ ลู่ออก เราก็จะได้ว่าอินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง infinity ของ f(x) dx นะครับ จะต้องลู่ออกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปภาพกันครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะ การอินทิเกรต จำกัดเขตนะครับ เป็นการพูดถึง พื้นที่ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า f มันมากกว่าหรือเท่ากับ gx นะครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขอันแรกครับ ถ้าเกิดว่าการอินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง infinity นะครับ ก็คือพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับ มันลู่เข้าแสดงว่ามันมีค่าเป็นค่าค่าหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชัน g มันก็ต้องไม่มีทางเยอะเกินกว่าพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชัน f แน่นอนนะฮะ ดังนั้น การอินทิเกรตของ gx dx ตั้งแต่ a จนถึง infinity นะครับจำเป็นที่จะต้องลู่เข้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการอินทิเกรตของฟังก์ชัน gx เนี่ยนะฮะมันดันลู่ออก แต่จากความสัมพันธ์ตรงนี้เราได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชัน f เนี่ยนะฮะ ยังไงยังไงก็ต้องมากกว่า g แต่เนื่องจากว่าแค่อินทิเกรตฟังก์ชัน gx เนี่ยมันก็ลู่ออกไปแล้วนะครับ ดังนั้นพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องลู่ออกไปด้วยเหมือนกันนะครับ